เอาละครับมาพบกับการเล่นหมากฮอสของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอกับเลิฟยูจุ๊บๆนะครับตาที่สองครับ เนี่ย หลงกลเขายังไงไปแพ้เขาครับ แก้ไม่ถูกนะครับตอนนี้ ไปผิดที่ อ๋อเขาให้กินเลยเขาฆ่าเลยอ๋อนี่แพ้ตรงนี้แหละ นะครับแพ้ครับ ตาที่สองครับผม เราจะดูชนะบ้างนะครับตอนนี้ ชนะยังไง เขาเปิดมา กลางสูง ขึ้นมาเป็นมาตรฐาน เปิดหมากห้าต่อไปเลยครับหมากเซียนหลังครับหมากนี้ จำไว้นะครับหมากเซียนหลังแห่งโคราชนะครับ หลังคนอุบลจะมาอยู่โคราช เรากินเลยตอนนี้ ต่อทิ้งไปก่อน อยู่นะครับกักอยู่นะครับตอนนี้บอกได้เลยกักอยู่มาอย่างนี้กักอยู่ครับ ได้เปรียบครับ 4-3 ไปให้กิน2ไปเลย ใจดี ดึงมาอีกทีนึงกินไหมกินก็กินไป จับกินหน้าเลย โอเคชนะไปแล้ว